พระอาจารย์คะ มีแต่คนทำให้อับอาย เสื่อมเสีย จะแก้ไขอย่างไรดีคะ
เราอย่าไปถึงกับพะวักพะวงเพราะสิ่งนั้นมากจนเกินไป เพราะมันเป็นธรรมดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้นะ พระองค์ตรัสกับอตุละ พระองค์บอกว่า อตุละเอ่ย เรื่องนี้มีมานานแล้วในโลก ไม่ใช่เพิ่งมีนะ อยู่เฉยๆ เขาก็นินทา พูดมาก เขาก็นินทา พูดน้อย เขาก็นินทา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปใส่ใจกับคำนินทาการพูดโน่นพูดนี่การอะไรของคนอื่นเขามากเกินไป ในโครงโลกนิตก็บอกไว้บอกว่า ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องใส ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา เคยได้ยินไหม เพราะฉะนั้นแสดงว่านินทามันห้ามไม่ได้หรอก เราทำยังไงคนจะว่ามันว่าอะไรทั้งนั้นแหละ พูดมากเขาก็บอกว่า <laughs> คนนี้พูดมากไป พอพูดน้อยเขาหาพูดน้อยอีก พอไม่พูดเขาหาเอ๊ะทำเฉยอีกเนี่ย คือคนจะพูดมันพูดได้เรื่อยแหละ เราอย่าไปใส่ใจ แต่ให้เรามาสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเรามีข้อดีข้อเสีย สิ่งที่ควรปรับปรุงอะไรบ้าง แล้วก็เดินหน้าตั้งใจปรับปรุงข้อบกพร่องให้สมบูรณ์ขึ้น ข้อดีเราก็ทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปเนี่ย อย่างนี้ดีกว่า เจริญพร